สวัสดีค่ะ วันนี้อยู่ Network ที วี นะคะ เราก็จะมาสัมภาษณ์สดนะคะ คุณซันนี่เกี่ยวกับเรื่องนิยามความรัก เพราะว่าช่วงนี้ใกล้วันวาเลนไทน์แล้วเรามาดูกันนะคะว่าความคิดของคนเราเนี่ยจะแตกต่างกันยังไงบ้างในเรื่องของความรักนะคะเอ่อวันที่ สิบสี่ เนี่ยคุณซันนี่มีโปรแกรมอะไรหรือยังคะ
โปรแกรมวันที่ สิบสี่ จริงๆ วันวาเลนไทน์เนี่ยไม่ต้องไปไหนหรอก ไม่ต้องไปจองร้านอาหาร ไม่ต้องซื้อของให้กัน ไม่ต้องอะไรให้กัน มีเวลาให้กันมากๆ อยู่ด้วยกันทั้งวัน แล้วก็อยู่ที่เดิมที่เดียวทั้งวันพอ
ที่ที่ไหน
คิดคิดเอาเอง นึกภาพเอาเอง อยู่ที่เดิมที่เดียวนานๆทั้งวันเลยค่ะ สองคนพอ
มี
เก้าอี้หน้าบ้านก็ได้คิดเยอะทำไม
อ่าแล้วแล้วแล้ววาเลนไทน์เนี้ยมีคนที่จะอยู่ด้วยเลยยัง
มีแล้วข่าวเคยก็ออกไปบ้างแล้วมีอยู่แล้วมีอยู่แล้วมีแล้ว แต่ว่าก็คือแบบเอ่อคงจะเป็นช่วงที่เวลาที่เราต่างคนต่างทำงานด้วย แล้วก็ไม่ค่อยมีเวลาวันนี้ก็เจอกันมีก็ไปกินข้าวด้วยกัน เพราะว่าเรานอนกันคนละบ้าน แล้วก็วันที่สิบสี่เนี่ยก็คือนัดกันละอ่ะเดี๋ยวเจอกันคือแบบไม่จองร้านอาหารไม่อะไรทั้งสิ้นเลย
มีทำกินเองที่บ้าน
ใช่ก็หาอะไรทานง่ายๆ แล้วก็นั่งคือใช้เวลาอยู่คุยกันซุกอกนอนกันหน่อยไหมอะไรเงี้ยน่าจะดีที่สุดเลย
เป็นวันพิเศษ
เพราะจริงๆคู่อื่นๆเขาอาจจะแบบว่าอยู่กันทุกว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 ันปั๊บเนี่ยอาจจะนึกไม่ออกว่าวันวาเลนไทน์ทำอะไร
ค่ะ อืม
จริงๆแล้ววันวาเลนไทน์ควรจะเป็นวันที่คุณควรจะสารภาพทุกๆสิ่งในชีวิตของคุณในเกี่ยวกับความรักของคุณคู่เนี้ยบอกออกมาให้รู้แก่กันดีกว่า
ดีบ้างไม่ดีบ้างก็เออแล้วถ้าเกิดพอดีสื่อยูเน็ตเวิร์กเนี่ยจะเออเป็นน้องๆซะส่วนใหญ่นะคะเดี๋ยวก็วาเลนไทน์เนี้ยลองให้แบบข้อคิดแล้วก็นิยามที่แบบให้น้องๆเขาแบบฟังแล้วแบบ
เออ ค่ะ เออจริงๆแล้วตั้งแต่เกิดมาพี่เนี่ยเอ่อมีความเชื่อว่าความรักไม่มีในโลกแต่จริงๆแล้วเนี่ยถ้าหันไปมองจริงๆแล้วเนี่ยความรักตั้งแต่คุณพ่อคุณแม่หรือแม้แต่ใครก็แล้วแต่นี่ก็ความรักหมดเพราะฉะนั้นสิบสี่กุมภาพันธ์สำหรับเด็กๆเนี่ยยังไม่ต้องคิดถึงเรื่องแฟนตื่นเช้าขึ้นมาเนี่ยหอมแก้มคุณพ่อคุณแม่ก่อนเลยต้องรักพ่อรักแม่ก่อนกตัญญูก่อนค่ะหลังจากคุณพ่อคุณแม่แล้วเนี่ยใครที่มีสิ่งดีๆให้กับสำหรับชีวิตเราเนี่ยโทรศัพท์ไป Happy Valentine บอกความรักก็ได้เพราะความรักไม่จำเป็นต้องหนุ่มสาวเท่านั้นสำหรับเด็กๆเด็กกับผู้มีบุญก็ได้ค่ะ
โอเคเป็นนิยามความคิดที่น่ารักมากๆเลยค่ะก็แค่แปะสติกเกอร์ให้เพื่อนๆนะคะแล้วก็เดี๋ยวยังไงเนี่ยต้องขอขอบคุณไว้ณที่นี้เลยขอบคุณค่ะ
ขอบคุณค่ะ
โอเคขอบคุณ.